สำหรับวัคซีนในการป้องกันโควิด -19 นะครับในปัจจุบันมีประมาณ 8 ตัวด้วยกันนะครับ วันนี้เราก็จะมารู้ถึงข้อแตกต่างนะครับ แล้วก็จำนวนของประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด -19 แต่ละตัวใน 8 ตัวนี้จะมีข้อแตกต่างอย่างไร และตัวไหนที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ ไปที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็คือไฟเซอร์นั่นเองนะครับ เป็น วัคซีนป้องกันโควิด -19 ที่ค่อนข้างมาแรงมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะในประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง ประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด -19 ของไฟเซอร์นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 81.8 ถึง 95% นั่นเอง จำนวนโดสในการฉีดนะครับ จะใช้ประมาณ 2 โดส ห่างกัน 3 สัปดาห์นั่นเอง อายุที่ฉีดได้นะครับ ประมาณ 16 ปีขึ้นไป ส่วนผลข้างเคียงครับ จะมีอาการปวดบวมแดงจุดที่ฉีด มีอาการหนาวสั่นปวดหัวอ่อนเพลีย ราคาเฉลี่ยต่อโดสนะครับ จะอยู่ที่ 570 ถึง 607 บาทนั่นเอง ตัวถัดไปครับ ตัวที่ 2 ก็คือโมเดอร์นาครับ โมเดอร์นาจะมีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด -19 ได้ 94.1% ส่วนจำนวนโดสนะครับในการฉีดก็ 2 โดสเช่นเดียวกัน ห่างกัน 4 สัปดาห์ อายุที่สามารถฉีดได้นะครับ จะอยู่ที่ 18 ปีขึ้นไป ผลข้างเคียงในการฉีดนะครับ ก็จะมีอาการปวด บวม แดงในจุดที่ฉีดนะครับ แล้วก็มีอาการหนาวสั่นปวดหัวแล้วก็อ่อนเพลีย ส่วนราคาเฉลี่ยต่อโดสนะครับ จะอยู่ที่ 450 ถึง 750 บาทครับ ถัดมาครับตัวที่ 3 ของวัคซีนนะครับ นั่นก็คือ AstraZeneca นั่นเอง ซึ่งวัคซีนตัวนี้นะครับ มีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด -19 อยู่ที่ 70.4 ถึง 82.4% นั่นเอง จำนวนในการฉีดนะครับ 2 โดส ห่างกัน 4 ถึง 12 สัปดาห์ อายุที่สามารถฉีดได้นะครับ 18 ปีขึ้นไป และผลข้างเคียงครับ จะมีอาการปวดในจุดที่ฉีด มีอาการหนาวสั่น มีไข้ มีอาการปวดหัว อ่อนเพลีย ปวดกล้ามเนื้อ คลื่นไส้ ลิ่มเลือดแข็งตัวนั่นเองนะครับ ราคาเฉลี่ยต่อโดสนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 125 บาทนั่นเอง ถัดมาครับ เป็นตัวที่ 4 ตัวที่ 4 นะครับ นั่นก็คือ Johnson & Johnson นั่นเอง ซึ่งเป็น วัคซีนนะครับ ที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด -19 อยู่ที่ 66.9% นั่นเอง และจำนวนโดสในการฉีดนะครับ เพียงแค่ 1 โดสเท่านั้น ซึ่งแตกต่างจากตัว 3 ตัวนะครับ ที่ได้เอ่ยมาเบื้องต้นไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อายุที่สามารถฉีดได้นะครับ ก็คือ 18 ปีขึ้นไป และผลข้างเคียงนะครับ จะมีอาการปวดในจุดที่ฉีด มีอาการปวดหัว มีไข้ ปวดกล้ามเนื้อ อ่อนเพลีย แล้วก็คลื่นไส้นั่นเองนะครับ ราคาเฉลี่ยต่อโดสนะครับ จะอยู่ที่ 300 ถึง 314 บาทครับ ตัวถัดมานะครับเป็นวัคซีนตัวที่ 5 ครับ ตัวที่ 5 นั่นก็คือซิโนแวคนั่นเองซิโนแวคนะครับคือตอนนี้ส่วนใหญ่ในประเทศไทยของเราก็จะฉีดตัวนี้นะครับมาดูประสิทธิภาพกันนะครับ ประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด -19 นะครับจะอยู่ที่ 49.6 ถึง 50.7% นะครับเมื่อเทียบกับ 4 ตัวที่ได้กล่าวมาเบื้องต้นนะครับถือว่ามีประสิทธิภาพที่ต่ำสุดด้วย ส่วนจำนวนโดสในการฉีดนะครับแน่นอน 2 โดสเช่นเดียวกัน ห่างกันนะครับประมาณ 2 สัปดาห์ อายุที่สามารถฉีดได้นะครับก็ตั้งแต่ 16 ปีถึงขออภัยครับ 18 ปีถึง 60 ปีขึ้นไป และผลข้างเคียงครับจะมีอาการปวดจุดที่ฉีด มีอาการปวดหัว มีอาการชาคล้ายอัมพาตนั่นเอง ส่วนราคาเฉลี่ยต่อโดสนะครับจะอยู่ที่ 427 ถึง 934 บาทนั่นเองครับ มาต่อกันที่ตัวที่ 6 นะครับในเรื่องของวัคซีนในการป้องกันโควิด -19 นั่นเองนะครับก็คือซิโนฟาร์มนะครับมีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด -19 ได้ประมาณ 79.3% นั่นเองนะครับจำนวนโดสในการฉีดนะครับ2โดสห่างกัน 3-4 สัปดาห์ อายุที่สามารถฉีดได้ครับก็ 18-60 ปี ผลข้างเคียงนะครับมีอาการปวดบวมแดงในจุดที่ฉีด ปวดหัวปวดกล้ามเนื้อผื่นขึ้นมีไข้ ราคาเฉลี่ยต่อโดสนะครับอยู่ที่ 934 ถึง 1,123 บาทนั่นเองครับ ไปต่อกันที่ตัวที่ 7 นะครับ ตัวที่ 7 นะครับเป็น Sputnik V นั่นเองนะครับ Sputnik V เป็นวัคซีนป้องกันโควิด -19 นะครับที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันอยู่ที่ 91.1 ถึง 91.5% จำนวนโดสในการฉีดก็คือ 2 โดสห่างกันประมาณ 3 สัปดาห์ อายุที่ฉีดได้นะครับก็ 18 ปีขึ้นไป ผลข้างเคียงนะครับก็มีอาการปวดบวมแดงในจุดที่ฉีด มีอาการปวดหัว ปวดกล้ามเนื้อ มีผื่นขึ้น แล้วก็อ่อนเพลียตามร่างกายครับ ราคาเฉลี่ยต่อโดสนะครับอยู่ที่ 311 ถึง 405 บาทนั่นเอง และตัวสุดท้ายนะครับตัวที่ 8 นั่นก็คือ Novavax นะครับ Novavax นั่นเอง ก็มีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด -19 นะครับอยู่ที่ 89.3% จำนวนโดสนะครับในการฉีดก็ 2 โดสห่างกัน 3 สัปดาห์นั่นเอง และอายุที่สามารถฉีดได้นะครับก็คือ 18 ปีขึ้นไป ส่วนผลข้างเคียงนะครับแน่นอนมีอาการปวดในจุดที่ฉีด มีอาการปวดหัวครับ มีไข้อ่อนเพลีย คลื่นไส้ แล้วก็บางรายต่อมน้ำเหลืองโตด้วยนะครับ ราคาเฉลี่ยต่อโดสเนี่ยจะอยู่ที่ 480 ถึง 198 บาทนั่นเองนะครับ ใน 8 ตัวนี้นะครับในการป้องกันโควิด -19 เนี่ยประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะครับตามรายละเอียดที่ผมได้กล่าวมา นั่นก็คือไฟเซอร์มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับเฉลี่ยแล้วในการป้องกันโควิด -19 นะครับอยู่ที่ 81.8 ถึง 95% เลย แต่จำนวนโดสที่น้อยที่สุดในการฉีดนะครับจะเป็น Johnson & Johnson ส่วนประสิทธิภาพต่ำสุดนะครับของวัคซีนในการป้องกันโควิด -19 นะครับต่ำสุดเลยนั่นก็คือซิโนแวคนั่นเองนะครับก็